ผ้าถุงลายแพรวาค่ะผ้าถุงผ้าไทยลายแพรวานะคะสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีเหลืองทองค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะจัดส่งผ้าถุงสวยๆนะคะเซตนี้นะคะให้กับคุณพี่วรรณีนะคะอยู่อำเภอนิคมคำสร้อยนะคะจังหวัดมุกดาหารค่ะคุณพี่สั่งตัดนะคะเป็นผ้าถุงนะคะเอว40นะคะคุณลูกค้าค่ะต้องขอบอกก่อนว่าถ้าเอว40นะคะทางร้านต้องตัดให้ใหม่เลยนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size รุ่นนี้นะคะใส่ได้นะคะตั้งแต่เอว28จนถึงเอว38นะคะคุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสั่งตัดนะคะคุณลูกค้าขาราคานะคะราคาผืนละ 1,490 บาทจากปกติ 1,790 บาทนะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่นะคะความยาวผ้าถุงนะคะคุณลูกค้าเคยใส่นะคะเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะคุณลูกค้าเนาะนุ่มนะที่นุ่มใส่เนาะนุ่มจะใส่อยู่ที่ความยาวอยู่ที่35นิ้วนะคะคุณลูกค้าเนาะนี่ค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าขาผ้าไทยลายแพรวาค่ะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณพี่นะคะสั่งบอกว่าเอว40นี่เลยจากคุณพี่ขาเอว40ค่ะเอว40นะคะคุณลูกค้าขาจากนั้นนะคะเราก็ป้ายมาแบบนี้นะคะนี่เลยก็จะมาติดตะขอชุดที่2แบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายค่ะและที่สำคัญนะสามารถขยับไซส์ได้ด้วยสามารถขยับไซส์ได้ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือผอมลงนะคะคุณลูกค้าขาเพียงแค่ขยับตะขอแค่นั้นเองค่ะเพียงแค่ขยับตะขอเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้าขาเราก็จะมีผ้าถุงนะคะไว้ใส่นะคะคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าลายแพรวาผืนนี้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนุ่มๆนะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคุณลูกค้านะแล้วก็ผืนต่อไปค่ะวันนี้คุณพี่สั่งตัด2ผืนคุณพี่สั่งตัดเข้ามา2ผืนนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินค่ะคุณลูกค้าขาลายไทยลายแพรวาลายไทยลายแพรวาสวยๆสีน้ำเงินสวยๆผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,490 บาท 1,490 บาทค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถนะคะสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะใส่เอวเท่าไหร่คะถ้าไม่ทราบสะโพกไม่เป็นไรนะสำหรับทรงนี้นะคะจะเป็นงานสะโพก free size เลยจะเป็นงานสะโพก free size คือใส่ได้ทุกไซส์เลยคุณลูกค้าคะขอไม่แค่คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวมาเดี๋ยวทางร้านจะได้ติดตะขอให้นะเดี๋ยวนุ่มจะได้ติดตะขอให้คุณพี่นะคะคุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะผ้าถุงผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะโอนมัดจำนะคะคุณลูกค้าขาผืนละนะโอนมัดจำเนาะผืนละอย่างเงี้ยคุณลูกค้าสั่งตัด2ผืนคุณลูกค้าต้องโอนมัดจำ 2,000 บาทนะคะแล้วที่เหลือก็เก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะเพราะว่าปกตินะผ้าถุงราคา 1,490 บาทใช่ไหมสั่งตัดผ้าถุงนะคะคุณลูกค้าต้องโอนมัดจำ 1,000 บาทนะคะแล้วก็ที่เหลือนะคะเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินลายไทยสีน้ำเงินลายแพรวาสวยๆค่ะคุณลูกค้าขาด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะวันนี้คุณพี่สั่งตัดเอว40 เอว40นี่จ้าได้เลยจ้ะพี่จ๋าเอว40นะคะคุณลูกค้าขาสะโพกเป็นสะโพก free size นะความยาวนะคะอยู่ที่35นิ้วค่ะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนคะคุณลูกค้าใส่เท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะผ้าถุงรุ่นนี้ดีอย่างไรผ้าถุงรุ่นนี้ดีอย่างไรคือเราสามารถขยับตะขอได้เองไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือผอมลงนะคะคุณลูกค้าเนาะเราสามารถขยับตะขอได้เลยเราสามารถขยับตะขอได้เลยคุณลูกค้าค่ะใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายมากๆคุณลูกค้าขานี่เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียง 1,490 บาทค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยววันนี้หนูส่งให้นะคะเดี๋ยววันนี้น้ำส่งให้นะคะพี่นะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณพี่วันนี้นะคะอยู่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามสนใจสั่งตัดชุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าผ้าถุงกระโปรงนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ 0890416008 0890416008 หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรจะใช่คุณลูกค้าหรือเปล่าคะเดี๋ยวรอดูรอชมจ้า